สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Daily Review by iTOOLMART นะครับวันนี้ผมก็มีอุปกรณ์เสริมของ VESSEL มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับคือเป็นตัวนี้เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนพวงกุญแจนะครับแต่ตัวนี้เป็นอุปกรณ์กันตกของดอกไขควงนะครับก็เป็นที่จัดเก็บดอกไขควงนั่นแหละครับหน้าตาให้มาเป็นแบบนี้นะครับ เชตัวแพ็กเกจก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยนะครับ Made in China โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ หน้าตาที่ให้มาก็เป็นแบบนี้นะครับก็มี3สีนะ สีน้ำเงินสีทองแล้วก็สีแดงเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับน้ำหนักที่เบานะครับ นี่ ตัวนี้ก็สามารถหมุนปลดได้ แบบนี้ครับ นี่นะมันจะเป็นใช้หลักการล็อกเป็นด้วยล็อกลูกปืนนะครับแบบนี้ใช้งานง่ายนะครับถ้าเรามีดอกไขควงแบบนี้ ที่การใช้งานก็เป็นดอกไขควงนะครับเสียบเข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ คือ ให้เราเก็บไว้อย่างนี้ได้ตัวนี้ก็เอาไปห้อยกับกางเกงเราอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับใช้งานนะครับ บนหลังคายิงเมทัลชีตหรือพวกขึ้นนั่งร้านอย่างเงี้ยครับถ้าเราพกดอกไขควงไปหลายๆดอกก็ จะเหมาะมากนะครับถ้าเราก็ใส่เก็บไว้ใช้งานได้ปลดหรือว่าสวมเป็นแบบรวดเร็วครับถ้าเราจะออกก็ใช้มือเดียวได้เลยนะคือดึงนะครับแล้วก็ดันแค่นี้เองนะครับ ถ้าเราเสียบเก็บเข้าก็แค่เสียบเข้าอย่างนี้นะครับ ก็จะเหมือนพวกเป็นที่สวมดอกของสว่านไขควงครับเหมือนกันเลย แบบนี้ สวมง่ายนะครับปลดง่าย นี่นะครับนี่ก็ปลดออก ดัน ครับดึงแล้วก็ดันออกแค่นี้เองครับ ใช้งานได้ง่ายนะ เป็นแบบนี้นะครับ1ตัวรับน้ำหนักได้ประมาณ500กรัมนะครับซึ่งเขาเคลมมาให้ทั้งหมด3ตัวเนี่ยรับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 1.5 กิโลนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับช่างที่ต้องการเอาไปใช้งานบนพื้นที่สูงนะครับเช่นขึ้นนั่งร้านหรือว่ายิงหลังคานะครับต้องการพกดอกไขควงไปหลายๆดอกนะครับเพราะบางทีเราใช้ไปดอกไขควงหักอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถปลดออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างสะดวกนะก็อีกอย่าง เป็นแฟชั่นให้กับเราได้ด้วยนะครับห้อยพวงกุญแจไปก็หล่อๆสวยๆเลยครับตัวนี้โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการก็คลิกสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะติดต่อสอบถามไลน์ที่แอดมินได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ